สวัสดีค่ะ วันนี้มาล้างหน้ากับทาเมสบับเบิ้ลเป็นวันที่ 9 แล้วจ้า ล้างหน้ากันเลย 5 จุดเหมือนเดิม ถูๆไปเลยนะคะ ถูๆนวดๆเบาๆแผ่วๆนะคะ รอบแรกยัง ไม่ค่อยมีเม็ดสครับเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเขาจะเป็นฟองฟูแบบนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวรอบ2จะเป็นเหมือนเม็ดทรายสครับนะคะ โอเค อย่างเงี้ยค่ะ ฟองฟู ดีท็อกผิว ไปในตัว เพิ่มออกซิเจนให้แก่ผิวหน้าของเรานะคะ นวดค่ะ นวดนวดนวด บริเวณขอบตา นี่จ้า โอเค เสียงนกนะ เป็นเหมือนหนวดเลย เข้า รอบ3จ้า นวด นะคะ อันนี้เริ่มแห้งแล้ว จะเหนียวเหนียวนะคะ จะนวดยากหน่อยนะคะ จะไม่ค่อยลื่นจ้ะ นี่ นะคะ อันนี้ส่วนมากนะคะ ตรงบริเวณจมูกนะ สันจมูกนี่จะเป็นสิวเซียนนะคะ เซียน กดจุดนะคะ ลืมกันหรือยัง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ เลื่อนไปงี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ 30 รอบค่ะ 10 ครั้ง ส่วนมากเราก็ไม่ค่อยได้นับกันนะ นี่มานับตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปล้างหน้ากันก่อน มาแล้วจ้า นี่ล้างหน้ามาแล้ว เห็นหน้ากันชัดๆไปเลย โอเค ฝากไว้ด้วยนะคะ อันนี้เป็น 9 วันแล้วจ้า โอเค ทาเมสบับเบิ้ลค่ะ บ๊ายบาย